ปูโดนไปห้าเม็ดประมาณนี้
โอ้โห ปูมันแซงเห็นเห็น
โอ้ย
เดี๋ยวก่อน
โอ้ปูแรง
ใจเย็น สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม gtav นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ เรากลับมาอยู่กันในโหมดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ Rockstar ได้ทำการอัปเดตรถใหม่เพิ่มเข้ามา หนึ่ง คันนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะฮะ รถคันนี้ไม่ใช่รถซุปเปอร์คาร์นะครับ มันเป็นรถที่อยู่ในโหมดของ Sport Classic นะครับ แต่ว่ารูปทรงนี่ค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะฮะ แวบแรกที่ผมเห็นนี่คิดว่ารถซุปเปอร์คาร์แน่นอนนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะฮะ มาดูรูปทรงตัวรถกันก่อนก็ค่อนข้างจะแบบเหลี่ยมๆนะฮะ เพียวๆนิดนึงนะครับ ไฟท้ายสี่ดวง สองดวงหรือเปล่า แล้วก็อีกสองดวงน่าจะเป็นไฟถอยนะครับ โอเค รูปทรงประมาณนี้นะฮะ เจ้ารถคันนี้นะครับ มันมีชื่อรุ่นว่า Infernus Classic นะครับ จริงๆ รถที่ชื่อ Infernus เนี่ยผมเคยแต่งไปแล้วรอบนึงนะครับ ที่ชื่อไทยว่าซุปเปอร์คาร์โปเกมอนนะฮะ ที่ไฟท้ายมันจะคล้ายๆโปเกมอนนิดนึงนะครับ ส่วนรุ่นนี้มันน่าจะเป็นชื่อเดียวกัน แต่ว่ามีคำว่าคลาสสิกต่อท้ายนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในตัวรถกันบ้างดีกว่าครับ ฟังเสียงสตาร์ทฮะ โอ้โห เสียงสตาร์ทค่อนข้างจะแนวเลยฮะ ฟึ่มฮะ เสียงแบบดุดันมากนะครับ ดู first person กันก่อนนะผม โอ้โห สวยงามครับ สไตล์แบบคลาสสิกคลาสสิกนิดนึง เรโทรหน่อยๆ ออกเหลี่ยมๆนะฮะ ด้านใน ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับผม อ่า สี่ท่อด้วยนะฮะ เบิ้ลเครื่องทีนี่ไฟลุกเลย แม่สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดประตูดูก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่า โอ้ยังเจ๋งครับ โอ้ เปิดประตูปุ๊บ ฝนตกปั๊บเลย <laughs> เครื่องจะพังไหมเนี่ย นี่ฮะ อันนี้ด้านหน้าน่าจะเป็นที่เก็บของนะครับ แล้วก็ประตูปีกนกด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นเครื่องยนต์ นี่ เครื่องวางหลังด้วยนะครับ มาเจ๋งไปเลยนะฮะ สำหรับต้นแบบของเจ้ารถคันนี้นะครับ มันคือ Lamborghini Diablo ครับ อ่า กระทิงดุของเรานี่เองนะครับ ถอดแบบกันมาแบบเป๊ะๆเลยนะฮะ กระทั่งประตูนี้ยังเปิดปิดเหมือนกันนะครับ ในลักษณะของปีกนก อ่า เดี๋ยวมาทดลองขับขี่กันหน่อยดีกว่าครับผม อ๋อ อ่า ขับไปแล้วประตูปิดได้เองครับ อ๋อ ไฟท้ายด้านหลังยังเป็นสี่ดวงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่สองดวงแบบที่ผมแจ้งไปตอนแรกนะฮะ แต่ว่าไอ้ไฟถอยมันจะไปอยู่ตรงกลาง ขับไปครับผม ไม่ได้แรงอะไรมากนะฮะ ขับค่อนข้างจะง่ายอยู่ครับผม น่าจะเน้นขับชิลมากกว่าฮะ ผมลืมให้ดูตรงนี้ครับ สังเกตตรงหน้ารถนะฮะ นี่ <laughs> ไฟหน้าเป็นแบบว่า pop-up ด้วยนะครับ นี่อย่างเฟี้ยวอ่า แม่ถูกใจจริงๆเลย นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของแต่งในอู่กันบ้างดีกว่าครับ ไปดูกันซิว่าเจ้ารถรุ่นนี้นะฮะ สปอร์ตคลาสสิก มันมีอะไรให้เราแต่งบ้างครับผม ไปเลย วู้ฮู้ โครม <laughs>
The best mechanic in L S do for you?
เปกัสซี่ Infernus Classic นะครับ อยู่ในโหมดของรถสปอร์ตคลาสสิกนะครับ เข้ามาถึงก็ซ่อมไปก่อนครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ Armor ครับ อัปเกรด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ห้าหมื่น ถ้วนครับ แพงพอสมควร อันนี้คือ Body Work Body Work Body Work Work อะไรเหรอ Body Work เออ อันนี้ Body Work จะอยู่บริเวณด้านข้างตัวรถนะครับ ผมเอาเป็นนี่แล้วกัน Carbon Grill สวยๆหลายแบบเลยฮะ จัดไป สี่พันเก้าร้อย ครับ แล้วก็เบรกนะครับ เบรกระดับรถแข่ง สามหมื่นห้าพัน ครับ แล้วก็ต่อด้วย Engine นะฮะ Engine อันนี้อัปเกรด เลเวล สี่ นะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มาที่ Engine Box ครับ อ๋อ แต่งบล็อกเครื่องยนต์ได้ด้วยครับผม อันนี้เป็นคาร์บอนนะฮะ แล้วก็อันนี้สีที่สอง อันนี้สีแรก ผมเอาเป็นคาร์บอนละกันครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ นานแล้วนะฮะที่ไม่ได้เห็นรถที่มันสามารถแต่งบล็อกเครื่องยนต์ได้นะครับ ส่วนนี้เป็น Engine Cover ครับ ฝาปิด ห้องเครื่อง ฝาปิดห้องเครื่อง อู้ อันนี้เอาออกไปเลยเจ๋งดิ ส่วนนี้เป็นคาร์บอนนะครับ ผมเอาออกไปเลยแล้วกัน เฟี้ยวฮะ เปลือยเปลือย ฝนตกใส่ไม่รู้จะพังหรือเปล่านะครับ แล้วก็อันนี้ท่อเสียครับ อ่า แต่งท่อได้ด้วย อันนี้ท่อไทเทแล้วกันครับ สามพัน นะครับ อันนี้ไทเทเนียมจูเนอร์ อ๋อ จริงๆอยากได้ท่อสี่อันมากกว่า แต่ว่าอันนี้มันแพงกว่านะฮะ มันไทเทเหมือนกันทั้งคู่ อ่า ผมเอาอันล่างสุดแล้วกัน มันคงต้องมีอะไรดีสักอย่างนะฮะ อันแพง จริงๆ อันที่สองนี่สวยกว่าทุกอย่างเลยนะฮะ ดูใหญ่กว่าด้วย อ่ะ เอาอันล่างสุดจัดไปครับ สามพัน ถ้วนนะครับ แล้วก็อันนี้ระเบิดไม่แต่งครับผม ต่อมาแตรฮะ แตรนี่ผมเอาเป็นนี่แล้วกัน มิสเคิล วันนี้อยากแต่งโดเสียงสูง นี่ สองหมื่นห้าพัน ครับ จัดไป โอเค แล้วก็มาต่อกันที่ไฟหน้าครับ อ่า จัดซีนอนไปครับ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ไฟใต้ท้องรถนะครับ สามหมื่น วางไฟเสร็จแล้วก็ใส่สีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เอาสีอะไรดี นี่ดีกว่า ฮอตพิงค์ โอ้ สีหวานมาก หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า ครับ อันนี้ tracker กับ Full Coverage มันใส่มาให้อยู่แล้วนะครับ ต่อกันที่ป้ายทะเบียนครับผม เอาเป็นสีดำเหลืองแล้วกัน นี่ หกร้อย จัดไป แล้วก็ respray ครับ อ่า แต่งได้สองสีด้วยนะฮะ วันนี้ตั้งใจว่าจะแต่งเป็นสีโคมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเข้าไหม ว้าว เงาวับ โอ้โห นี่มันรถเหมือนเอาไอ้ฟอยล์ฮะ ฟอยล์เผาปลามาแปะไว้ สะท้อนสีฟุ้งฟิ้งเลยจัดไปครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ secondary color ครับ secondary เป็นส่วนไหนเอ่ย อ๋อ เป็นส่วนบริเวณด้านข้างตัวรถนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างครับผม เอาสีอะไรดีล่ะ โคมกับดำไหม โคมกับดำก็จะมืดไปเลยนะฮะ แล้วถ้าเอาเป็นโคมเหมือนกัน โอ้โห <laughs> โคมทั้งคันฮะ กระจกยังสะท้อน ไหนลองดูเป็นสีเขียวหน่อย โอ้โห ดูมันแนวแนวดีเหมือนกันนะฮะ <laughs> สีเขียว อ้าว เดี๋ยวผมใส่เป็นไอ้นี่ไปก่อน เดี๋ยวขอดูไอ้นี่ก่อน เฮ้ย ถ้าเป็นสีทองอะ ตอนแรกว่าเอาสีสีไอ้นี่ครับ สีดำ กระจกทองไง อันนี้ดีกว่า บัชอลูมิเนียม อ่า สีออกแบบเงินเงินเงาเงาครับ จัดไป ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ จะใส่สีทองก็ยังไงอยู่ โอเค เดี๋ยวใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ถูกใจค่อยกลับมาเปลี่ยนอีกทีนึง อันนี้สีบริเวณด้านในตัวรถครับ โอ้โห สีแดงสวยมากเลย ตรงคอนโซลเหมือนมันเป็นมันบุหนังหรือเปล่าฮะ พื้นผิวมันดูแบบเงาเงานิดนึง ไม่เงามาก ถูกใจสีแดงฮะ จัดไปครับ Torino Red สองพันแปดร้อย ครับ โอเค แล้วก็อันนี้สัญลักษณ์คู่ สัญลักษณ์คู่อยู่ตรงนี้นะฮะ หน่อยเดียว ไม่สวยเลย ไม่ใส่ดีกว่านะครับ แล้วก็ขายได้ หกแสนสามหมื่น นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่สเกิร์ตครับผม carbon skirt ครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย แล้วก็อันนี้อะไร สปิลเตอร์ จัดคาร์บอนไปเหมือนกันครับผม สามพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็สปอยเลอร์ฮะ โอ้ หลายแบบมาก อันนี้อันโคตรใหญ่ Extreme Downforce นะครับ บี จี ดับเบิลยู ถ้าใส่อันนี้แล้วผมว่ารถมันต้องนิ่งแน่เลย มันน่าจะไม่กระดอนนะฮะ มันกดลงเยอะมากเลย carbon wing carbon wing ก็สวย จัดอันใหญ่ไปครับ <laughs> เอาใหญ่ๆ ใหญ่ๆนี่ก็ดีนะฮะ มีประโยชน์เอาไว้ตากผ้าได้ด้วย แล้วก็โหลดเตี้ยครับผม โหลดเตี้ย อันนี้คือก่อนโหลด อันนี้หลังโหลดนะครับ สี่พันสี่ร้อย แล้วก็ Transmission ครับ ระบบเกียร์ สี่หมื่น ถ้วน เทอร์โบ ห้าหมื่น ถ้วน โอ้โห ของแต่งนี่ก็ล่อไปหลายแสนเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ล้อครับ ล้อเอาเป็นอะไรดี จริงๆวันนี้รถเราออกโครเมียมนะล้อก็ต้องโครเมียมตามนะฮะ ใส่นี่ไปดีกว่า ที อี สีโครม เงาวับแน่ จัดไปฮะ โอ้ลายอื่นก็สวยเหมือนกันนะครับล้อสปอร์ตมันเข้ากันอยู่ อ่า สวยๆหลายอันเลย โอเค จัดแม็ก ที อี ไปเอาให้เงาวับเลยครับผม แล้วก็อันนี้ยางครับ ยาง custom ยางกันกระสุน สองหมื่นห้าพัน ครับ แล้วก็ควันนะฮะ ควันเอาเป็นสีแดงแล้วกัน จะได้เข้ากับไอชุดคอนโซลด้านในนะครับ Red Tide Smoke สองหมื่น ถ้วนครับ โอเค แล้วก็มาต่อกันที่กระจกครับผม กระจก สีดำไปเลย ห้าพัน ถ้วน โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็แต่งได้ประมาณนี้นะฮะ เป็นไง เงาทั้งคันวันนี้ <laughs> สำหรับค่ารถรวมของแต่งทั้งหมดก็ดูได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเทสความเร็วด้านนอกอู่กันครับ โอ้โห ออกมาก็เจอประกายแดดนะฮะ สังเกตรถเราเงาทั้งคัน แหมฟุ้งฟิ้งมาก โอ้โห เสียงท่อก็ดังขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ขับเล่นกันสักรอบหนึ่งวู้ฮู้อ๋อแม่คอนโซลสีแดงนี่สวยถูกใจจริงๆ แป๊ดเลยนะครับ โอ้ย <laughs> ไปชนอีกแล้ว ชนทุกคลิปนะ วันไหนไม่ชนนี่ตัวปลอมแน่นอน ดิฟเล็กน้อย <laughs> ดิฟทีนี่ตุดปัดเลยนะฮะ มาลองทางตรงกันบ้างครับผมผมรู้สึกว่าอัตราเร่งมันดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเร็วแบบปูดปาร์ตเหมือนพวกซุปเปอร์คาร์นะฮะ ไม่รู้ว่าสปอยเลอร์มันหนักหรือเปล่านะครับ ขับแล้วมันหมุนๆยังไงไม่รู้ ข้างหน้ามีจัมป์ครับ วู้ฮู้ <laughs> แม่ลงสวยด้วยนะ ไปล่อเสากันซะก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวช่วงต่อไปเราไปทดสอบความเร็วกับรถสปอร์ตรุ่นอื่นๆกันครับผม ไปดูกันเลยครับ สำหรับรอบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วนะฮะ วันนี้เราจะ test กันในรถของคลาสสปอร์ตคลาสสิกทุกคันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมจะให้ดูที่อยู่ในเว็บของเจ้ารถคันนี้กันก่อนนะครับ มันจะอยู่ในร้าน Legendary Motorsport นะครับ เข้ามาก็จะอยู่คันแรกเลย Pegassi Infernus Classic นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ โอเค รายละเอียดก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้คือสภาพหลังจากที่แต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่ารถสปอร์ตคลาสสิกที่เอามาในวันนี้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สาม รุ่นมีรุ่นไหนกันบ้าง มาเริ่มจากคันแรกกันก่อนนะครับ อันนี้ของใครเอ่ย
เก่งเอนจินครับ
ของเก่งเอนจินนะ คันนี้มันเหมือนออกแนวแนวรถคุณปู่นะเนี่ย
ใช่แล้วคุณโปแซดไทยสิ
โอ้ฝากระโปรงอย่างเฟี้ยวอ่ะ โอ้ เครื่องใหญ่มากฮะ อืม ข้างในนี่เบาะหนังนะครับ แล้วก็คอนโซลลายไม้ ประตูก็ไม้เหมือนกัน กระจกนี่ยังเป็นแบบหมุนอยู่เลยนะเนี่ย
โบราณโบราณ
โบราณจัด นี่ดูยางอะไหล่เออ
โหดูยางเลยพี่
ก็เจาะพอดีช่องเลย แม่เฟี้ยวมาก ด้านนี้ก็เหมือนกับฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ล้อไปใส่ล้ออะไรมาเนี่ย
ใส่ไฮเอ็นด้วย
ไฮเอ็นด้วย แม่น่าจะแรงน่าดู โอเค มาคันที่สองครับ อันนี้ของใครเอ่ย
ผมเอง
ใครวะ
ตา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 พี่
ตา ไอ้ตายังแต่งอะไรมาเนี่ย
นะนี่ไงฉลามค่ะ
อะไรนะ โอ้ประตูปีกนกนี่หว่า
อืมกระโปรงมาเปิดแบบข้างหน้าเลยนะเนี่ย
เออ เครื่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่
เริ่มเลย
<laughs> ข้างหลังมันใส่ระเบิดเนี่ยวเนี่ย
อืม เออ ข้างหลังกล่องอะไรเนี่ย
<laughs>
อ๋อกล่องเมื่อกี้ไปเก็บศพมาพี่
เก็บศพ
ฮะทำไมศพแค่นี้วะ
อะไอ้นี่ไงตัดไงตัดออกตัดออก
ศพเด็กหรือเปล่า
เออพี่ค่าคันศพไงพี่แล้วก็
อ่า ศพ
มันคือไม่พอต้องแบ่งแบ่งครึ่ง
เออ เอามาคันต่อมาดีกว่า อันนี้คันที่สามครับ รู้สึกจะเป็นรุ่นเดียวกับคันที่สองนะฮะ อันนี้ของใครครับ
โอครับผม
ของโอนะฮะ อันนี้มันชื่อรุ่นอะไรลืมถาม
รุ่นแป๊บนะขอดูชื่อรุ่นก่อน
ไอ้ จี ที จีที
ลืมลืม
อะ สเตลิ่งอะหรืออะไร
น่านชื่อรุ่นไม่ขึ้นด้วย
ที่มันเป็นที่มันเป็นจังหวัดอะนะ
ขึ้น กดแซดเลย ฮะ
เป็นในแฟกเตอร์สเตอร์ลิงจีทีครับพี่
น่าน
เออ
เอ้า ไม่น่าเล่นเลย
สเตอร์ลิงจีทีพี่
เออเออ
สเตอร์ลิง จีที
จีที
โอเค
ครับผมเป็นนักบอล
เดี๋ยวนะ อะไรที่เป็นนักบอลนะ
สเตอร์ลิงไงพี่ที่อยู่ลิเวอร์พูลอ่ะ
ใครวะ
โอ้
โอ้
อันนั้น
นี่เล่นมุกนี่คิดถึงคนไม่ดูบอล
เตอร์ลิงเจอราร์ด
อันนั้นแหละ
มั้งไหม
เออยังไม่ได้ดูบอลเลยใครไม่
เออ
เออ
รู้จัก
โอ้ผู้ชายเขาดูบอลกันแทบทุกคนน่ะพี่
โอ้โอ้อะไรเนี่ย
โอ้ มาคันต่อมาดีกว่า อันนี้ของพี่เองฮะ
โอ้
Infernus Classic นะครับ รถใหม่พระเอกของเราในวันนี้ อันนี้ก็ตกแต่งด้วยของที่แพงที่สุดทุกอย่างนะครับ ยกเว้นล้อนะฮะ ล้อเป็นสปอร์ตนะครับ ลายเดียวกับ ที อี สีโครมนะครับ
อืม ข้างในสีแดงก็สวย
อ่าข้างในนี่คอนโซลแดง
หรูหรู
น่าจะเป็นหนังนะพี่มองเป็นหนังวะ
อืมมันใสๆดีอะพี่มันใสๆเงาเงา
เหมือน เออมันเงาเงานิดๆนะครับ โอเคแล้วก็คันสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นรถรุ่นเดียวกันนะครับ
หรูหรู
Infernus Classic นะฮะอันนี้สีแดงทั้งคันเลย แดงทั้งนอกทั้งในแล้วก็ล้อ high-end นะครับแต่ว่าสปอยเลอร์นี่จะ คนละแบบนะครับ
เล็กกว่าหน่อย
เล็กกว่าหน่อยนึง มา
ได้
โอเคมาลงสนามได้ครับผมประจำตำแหน่ง
ต้องเอาแล้วคุณปู่ไล่เบาแป๊บหนึ่ง
ล้อเปียกที่มันต้องเบิร์นให้แห้งเดี๋ยว
ฝากระโปรงหลุดตั้งแต่ยังไม่เริ่ม
ฝากระโปรงหลุดตอนนั้นรถคุณปู่นะ
ต้องเอายางอะไรออกพี่มันถึงจะ
เออ
เออออกละเออ
โอ้พี่เก่ง
เออเออเอาให้หมด
ออกละออกละ
เหลืออีกเหลืออีก
โอ้บอกเอาออกก็ไม่ว่างั้นไม่ต้องมาชนรถด้วย
อ้าวก็ต้องใช้รถเพื่อนได้เป็นประโยชน์เลยอ้าวเควินไล่บอลแล้วเฮ้ยไม่ต้องแล้วโอ้ย
เออ
อ่ะเควินพร้อมแล้วเออ
โอเคพร้อมนะฮะ รอระเบิดนะครับสาม สอง หนึ่ง ไปฮะ
ออกตัวล้อฟรี
โอ้ออกตัว รู้สึกว่าเจ้ารถใหม่จะออกตัวนำมาก่อนเลยนะครับ
ไอ้คันนี้มาปลายพี่
โอ้โหยาวฮะแบบนี้
เอาแล้วอ่ะ
เอาอ่ะพี่เก่ง
เฮ้ยคันนู้นเริ่มมาว่ะคันเก่งเริ่มมาว่ะเฮ้ย
เออ มาปลายมาปลาย
เฮ้ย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 
อ่า <laughs> ตู่มาแล้ว เออ
เมื่อกี้ตอนออกตัวแม่งถอยเหยียบประตูไอ้เก่งล้อแม่งฟรีคนอื่นเขาออกมาแล้วอยู่ที่อยู่ที่เดิม
เออ
มันเรียกว่าวางยา
เออรถคุณปู่ทำไมมันแซงปลายได้ฮะเดี๋ยวมาลองอีกรอบเพื่อความชัวร์นะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปฮะ
ออกตัวล้อฟรีมันอืด
Infernus Classic ออกตัวที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คันอื่นรู้สึกว่า แรงต้นทำได้ไม่ดีนะฮะอยู่รั้งท้ายกันหมดเลย
อ่า
มาว่ะพี่เก่งมาแล้วอ่ะ
มันมาอีกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยมันมาว่ะ
โอ้มาแล้วหลาน
มันมาอีกแล้วรอบมา
หลานโอ้
หมุน
โหแล้วไปทำกระโปรงอย่างนี้ละหลานเอ้ยเอาเครื่องดับเอาเครื่องดับ
แม่ รอบนี้มีหมุนก่อนนะฮะ Infernus Classic เข้าเส้นชัยไปได้แบบสบายๆนะฮะ
โอ้โห
Easy โอ้
ปูปูบินเลย
โห
ปูบินเลย
ไปล่อซะกำแพงรั้วนะครับ
พี่ดูรถไลโอดิ
ฮะ
ติดอยู่ที่เดิมเลยไม่ติดตรงรั้วเลย
ไหนวะ
เนี่ยไม่ค้างอยู่เลยไม่แนวตั้ง
อ๋อค้างอยู่ริมรั้วนะฮะ
ได้เลย
โอเคสรุปผลนะครับก็ความแรงรอบต้นนี่ Infernus Classic ทำได้ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับแต่ว่าแรงปลายเหมือนกับว่าจะแพ้รถคุณปู่อยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปวัดความเร็วกันในสนามทางตรงซัดยาวนะครับมาดูกันซิว่าแรงปลายในรถคุณปู่จะแรงกว่าจริงหรือเปล่านะครับ สำหรับด่านที่เราใช้ทดสอบในวันนี้นะครับอันนี้เป็นด่านที่สร้างขึ้นมาเองนะฮะอันนี้สร้างโดยเบนโตะนะครับด่านมีความยาวอยู่ที่ สี่จุดสี่สาม ไมล์นะฮะแล้วก็ คลาสของรถจะปรับไปที่สปอร์ตคลาสสิกนะครับปิดทุกอย่างก็คือทุกคันเนี่ยจะใช้ความเร็วจริงๆนะครับไม่สามารถดูดตูดได้แล้วก็ที่หนึ่งจะไม่ถูกลดความเร็วนะครับ โอเค โอ้โหถนนถนนมันวิ่งได้กี่คันวะสองนี่หว่า
อืม สองเลนเนี่ย
มามาเลี้ยงเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน
อะไรพี่ อืมปูแรงอืมปูเครื่องแรง
เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน โอเค ล้อล้อเหยียบเส้นขาวเหยียบเส้นขาว โอเค สี่รุ่น มาเบิร์นเรียกรอบก่อน <laughs> ไอ้นี่เบิร์นอะไรวะเนี่ย มาพร้อมนะครับ สามสองหนึ่งแล้วไปเลยนะไปไปตรงหนึ่งนะ
อ่าหนึ่งนะพี่ไม่มีมุกอีกนะ
หนึ่งนะ ไม่มีมุกนะ
ไม่มีมุกอ่า
โอเค สาม สอง หนึ่งไปครับ
โอ้ฟรีอะฟรีอือหือเอาแล้ว
โอเคตอนนี้ Infernus Classic ออกตัวนำมาก่อนเหมือนเดิมนะครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหมีอุโมงค์ด้วยเว้ยเฮ้ย
ไม่แก้ด่าน
โอ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
้ เริ่มหลอนเล็กน้อยฮะ
โอ้มาแล้ว
โอ้ยยาว
แอ
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
น
ไอ้คุณปู่มาแล้ว
มาแล้วเออโผล่แล้วโผล่รอบมา
โอ้ยปูปูไม่แตก
ไว้ปู่ใจเย็นไปโดนตัวไหนมาในปู่
โผล่ โผล่โผล่โดนไปห้าเมตรประมาณนี้โอ้
โอ้โหปู่มันแซงเห็นเห็น
ย
ปูขึ้น
เดี๋ยว
โอ้ยปู
ปูขึ้น
ก่อน
แรง
ใจเย็น
ปูแม่งดำไปนู่นแล้วอ่ะ
ปู่ไปนู่นแล้ววะ
ปูดีด
โอ้โหแม่งถีดอ่ะ
เดี๋ยวมาดูดิปู่มันจะหมดลมก่อนหรือเปล่า
เฮ้ยยังอยู่
<laughs> ตอนนี้เพิ่งกี่ไมล์เองเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งทางแล้วปู่ซัดไปนู่นแล้วอ่ะ
ใช่ แต่แต่แต่ปูรอบมาช้าหน่อย
รถเตต้าแซงไม่ขึ้นเลยเว้ย
ก็โป่งโป้งเลยเลยตา
พี่ความเร็วมันได้แค่นี้แหละพี่
เฮ้ยเจอทางขึ้นเนี่ยโป่เริ่ม
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่าคันนี้
เออ
มันแรงกว่าไอ้ Sterling จี ที
แรงกว่าพี่
เฮ้ยโปลมหมดเออ
เฮ้ยมีมีโดดด้วยเหรอวู้
ไม่นิดนึงพี่
ไม่รู้สึกว่ารถคุณปู่นี่จะ แรงนะฮะแรงปลายนี่สบายๆเลย
แรง
ขี้ขี้
เออมันชื่อรุ่นอะไรนะ
แซดแซดไทย
แซด ไทใช่ป่ะ
เออใช่มันมันอ่านว่าแซดมันอ่านว่าสี่ไม่รู้พี่ผมไม่รู้
เดี๋ยวไว้ต้องไป เออเดี๋ยวไว้ต้องไปหาจัดมั่งละ
มันตัวแซดอ่ะ
แซด ไท
เก้าแสน
นี่นะฮะ แซด ไทที่หนึ่งของเราในวันนี้ อันนี้ Infernus Classic แล้วก็ อันนี้ Infernus ธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดา ครับ
ครับพี่
โครงรถมันใกล้ๆกันมากเลยว่ะ
ใกล้ๆกันพี่ทรงคล้ายๆกัน
เออ
อันนี้มันดูใหม่กว่าใช่
เฮ้ยแต่ไฟท้ายมันเรียงคนละแบบนะอันนี้มันเรียงแบบ
พี่
อืม
อันนี้มันเรียงเฉียงๆส่วนอันนั้นมันเรียง
เฉียง อันนี้เรียงแนวตรงแนวนอน
มันเรียงแนวนอนนี่ไง
แนวนอน
เออ ใช่
เจอหน่อยพี่
อ่าเดี๋ยวชวนเลย
พี่โบ๊ทพี่
อืมเฮ้ยแต่ไฟหน้ามันไม่เหมือนนะเว้ย
ไม่เหมือนไม่เหมือนไฟหน้าคันนู้นเท่กว่าเปิดได้
อันนี้มันเอออันนี้เป็น pop-up นะเว้ย
pop-up เท่กว่าเยอะ
อันนี้มันออกแนว
ป๊อปอัพ
super super ซุป
ลูกลมลูกลม
เออ ราคามันก็แพงกว่าด้วยใช่ไหม
ใช่ไอ้คันนี้กี่แสนเองอันนี้คันนี้ครึ่งห้า
ใช่พี่
เก้า
แสน
ไอไอคันใหม่นี่มันเก้าแสนกว่าไอคัน
แสน
เก้าแสน
เก่าเท่าไหร่
ใช่
แต่คันคันเก่าเดี๋ยวผมดูให้
อันเก่าสี่แสน
สี่แสน
สี่แสน
เขา
สี่แสน
เออ
สี่แสนกว่า
สี่
คนละเรื่องเลย
ซื้อ ซื้อมาซื้อมาก็มันก็ไม่ได้ดูราคา
เอออันนี้มันได้เท่ไงแต่งเท่
ใช่
ป่ะเดี๋ยวไปเที่ยวดูอ่ะเดี๋ยวพาไปเที่ยว
พี่โบ๊ทพี่แต่มันแตกต่างนะ
ทำไมวะ
ไอ้คันสี่แสนมันมีถังน้ำมันข้างๆนะไอ้คันนี้ไม่มี
ไหนวะถังน้ำมัน
ไปเพื่อนเราไปเที่ยวกันดีกว่า
อ๋อ
แน่แน่แน่ไอ้คันนี้มันมีถังน้ำมัน
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้จะพาไปเดอะฟาสเนี่ยแบบเดอะฟาสเลย
อ๋อ ไปไหนวะ
จะพาไปหารถไฟ
แล้วไม่เอารถไปเหรอ
พาไปปล้นรถไฟพี่
นี่ไงพี่เอาขึ้นไปเลยนี่เกี่ยวไปเลย ไอ้ต้า
พาไปปล้นรถไฟพี่
ไปขับไปขับไอ้ภูมิเลย
อ๋อนี่เอาฮอไปเลยเนี่ย
เออต้นเหมือนเดอะฟาสเลยเดี๋ยว
จัดไป
ถอยมาต้าถอยมา
ปล่อย
The Fast The Fast
มาพี่ขับมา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 หน่อยขับมาหน่อยพี่ ซ้ายหน่อยพี่ซ้ายหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
มึงมึงมึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออติดแล้วติดแล้ว
อ๋อไม่ติดแล้ว
โอ้
ติดนะพี่ติดแล้ว
อินฟนัสลอยได้
เอาเว้ย อ่า
เอ อ
เดี๋ยวรอฝั่งนู้นกัน
ไอ้เปิด
ผมดูมึงลำบากอ่ะ
ไอ้ไอ้ลำนู้นน่ะแข่งกันเปล่า
เออแข็งว่า แต่พักก็เป็นสูงๆนะพี่
สูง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 
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
โอ้โห
เฮ้ยความตั้งแต่เริ่มเลย
ขึ้นมาขึ้นมาอ่าเป็นไงโอ้โห
โอ้วิวอย่างสวยฮะพระอาทิตย์กำลังขึ้น
ไอ้พี่ก็ถ่ายรูปบนกลางอากาศ
พี่รู้จักเดอะฟาสเปล่าพี่
ไหนฮะเดอะฟาส
เราจะมาปล้นรถไฟกันพี่
เนี่ยเดี๋ยวเออเขาปล้นรถไฟต้องขับไปนี่เดี๋ยวเราปล่อยทับหัวแม่งเลย
จัดไปขอซิ่งซิ่งขอซิ่งซิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อ่าได้พี่
ไอ้ตามทันเปล่าข้างหลังอะ ข้างหลังอยู่โคตรไกลอะ
เอ้ยอยู่ข้างหลังนี่พี่เดี๋ยวต้องหา
ทันไม่ทัน
ทันนะ
รถไฟก่อน
ไอ้เก็บล้อก่อนเก็บล้อก่อน
มันเก็บไม่ได้พี่
เออภูมิภูมิภูมิใจเย็นเสาเสา
เก็บไม่ได้
ไอ้รุ่นนี้ไอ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 ้
ไม่ได้พี่
รุ่นนี้เก็บล้อไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ทีนี้เก็บไม่ได้
พลาดแล้วไง
ใช่ไหมพี่มันมันเป็นอย่างนี้ของมันเนี่ยแล้วมันออกแบบอย่างนี้
ไปไปไป
โอเคพี่เราเห็นรถไฟแล้วพี่แล้วไหนรถไฟอ่ะ
เออเออเจอแล้วเจอแล้วเจอ
อันนี้ไง
ไฟมาแล้ว
แล้วเจอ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 แล้ว
ไหนไหนไหนมายังมายัง
มาพี่ข้างล่าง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 เดี๋ยวเดี๋ยวตาม
เฮ้ยมาแล้วด้วยมาแล้วด้วยตามตามตาม ตามฮะ
เอาเพ่เดี๋ยวผม
เอาเว้ยเอาเว้ย
ใกล้ๆนะ
เฮ้ยใจเย็นไอ้ภูมิใจเย็นเดี๋ยวข้าศึกรู้ตัว
ผม เดี๋ยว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 
เออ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 
<laughs> ใจเย็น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 
เออพี่เดี๋ยวปล่อยดักหน้ามันหรือจะปล่อยบนหัวมัน
เฮ้ยปล่อยบนหัวปล่อยบนหัว
เอาปล่อยดักหน้าโคตรเละแน่นอน
เออเคยเคย
ปล่อยปล่อยดักหน้ากูเละแน่นอน
ลงไปดิจะสู้
เอาดิ ผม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 ไปจับออกเลยว่ะ
เออเออเดี๋ยวรอขบวนตรงกลางมาก่อนเว้ย เออ
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
เฮ้ยลงไปแล้วคันนึงเออ โอ้โหย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเข้าเข้าเข้า
โอ้โหย
โอ้ยเรียบร้อย
ไปตามตามตาม
เข้า เกือบเข้าเกือบเข้าเดี๋ยวผมเอาฮอไปจอด
อย่าไปยอมฮะมันต้องตาม
กลับลำไม่ได้เว้ย
ไอ้ปุ้ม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 
มันชนกันเอง
เฮ้ยฮอมันอะไรกันเนี่ย
ไปรอเสาไฟให้ตามตาม
เดี๋ยวผมตามก่อน
ไปนู่นแล้ว
พี่อยู่กลับรถไม่ได้กลายมันเข้าไปข้างในไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเคลียร์คนขับก่อนเว้ย
แม่งค้าง โอ้มึงทำอะไร
ตามมาช่วยแล้วต้ามาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เฮ้ยเก่งเก่ง
เฮ้ยเลียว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 
เฮ้ยโอ้ยหลุดเลย
ไอ้ตาปิว
ไอ้เจ๊เจ๊
มันมาช่วยหรือมันมาพังวะน่ะ
มาช่วยเออ้
โอ ย
อุ้ย รอดไหมน่ะ
รอไปรอดรอดจะอยู่พี่ยังอยู่เหนียวยังเหนียว
ไปไปไปห้องคนขับไปห้องคนขับ
ไปดักก้นเลย
ไปแล้วฮะบินจังหวะนี้วู้
ใครระเบิดแล้ววะ พี่พี่เราต้องไปช่วยผมพี่มันอยู่บนรถไฟคนเดียว
ไอ้ภูมันโดนจับตัวไป
อ้าวเฮ้ยภูไม่น่า
ช่วยมันเร็วเว้ย
เฮ้ยไปช่วยมันเร็ว
เลย ช่วยเพื่อนแล้ว
ช่วยเอาระเบิดแปะมันหน่อย
โอเคไปจัดให้
มันจะได้ไม่ทรมาน
ไม่ใช่ส่งขอมันไม่ใช่ส่งขอมัน
จัดได้ได้พี่จัดไป
มันโดนหนักกับติ๊กกีใครอยู่ตอนเนี้ย
รถไฟจอดพี่รถไฟจอด
รถไฟจอดเหรอเฮ้ยตามตามตาม
อ้าวรถไฟยอม
สถานีสถานี
ตาม
ไอ้ภูมิพี่มาช่วยแล้วอยู่ไหนวะ
มันจอดที่หัวลำโพงไง
เฮ้ยตรงนี้ไปไม่ได้วะ
โอ้แล้วมัน
เฮ้
โอ้ยล่วงล่วงล่วง
ยเออโอ้โหลงมาไหนวะเนี่ย
ไปไปหัวขบวนไปหัวขบวน
ขึ้นได้พี่ขึ้นได้ขึ้นได้ พี่ผมเป็นเลย
ขึ้นทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
รถไฟพี่
ขึ้นทางไหนเนี่ย
นี่
ทางนี้ทางนี้
คือขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้
ไปเลยไปเลย
ทำไมคันนี้มันขึ้นไม่ได้
โอเคอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคไหวอยู่
สู้สู้
อ่า
เฮ้ยไอ้ภูมิไปแล้วเฮ้ย
สู้สู้เอารถไฟไปแล้วพี่
ไอ้ภูมิภูมิ
ไปช่วยมันเร็วเฮ้ย
ไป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 ภูมิ
เฮ้ยภูมิพี่มาช่วยแล้วเฮ้ย
ภูมิ
ไอ้ภูมิเอาไปสองลูก
ไอ้ติดต้องมีนะ
เฮ้ยภูมิเอาระเบิดไปขว้างเอาระเบิดไปขว้างรถไฟ
โอ้ยภูมิไม่น่าเลยภูมิ
โอ้ย
เรียบร้อย
ไม่น่าเลยภูมิ
ไอ้ภูมิไม่น่าเลย
ผมไม่น่าเขาบอกให้เอาไป
ทีม
พี่ให้เอาระเบิดไปแปะห้องห้องเครื่องห้องเครื่อง
แปะ นี่มันแปะตัวเองตาย
นี่นี่นี่เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ไปสองเม็ด
ระเบิดเอาไว้
เฮ้ยมันไม่จอดว่ะ ตามไปตามไป
มาตอบเรื่องไงวะ
ตามไปโอ้ปฏิบัติการเดอะฟาส
เบรกเบรกช่วยเบรกช่วยเบรกไปทันไปเว้ย
ไป หลุดหลุด
พี่มดพี่มด
โอ้ย
โอ้
เบรกไว้เบรกไว้อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโดน
เขาทำอะไรกันอ่ะ
ไอ้เก่ง
โดนพี่บี้ตายเลย
ลาก่อยสองศพ
พี่เก่งคนเดียวไม่พอ
โดนลีโอด้วย
โอ้ยโดนลูกหลงเฉยเลย
เออ
โอ้แต่ไม่น่าเลยลูกพ่อไม่จ้าเลย
เอาละฮะวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับการแต่งรถ Infernus Classic นะครับก็เป็นรถในคลาส Sport Classic ที่มีความเร็ว ก็เรียกว่าใช้ได้นะครับสามารถแซงรุ่นพี่คันก่อนหน้านี้ได้แบบสบายๆนะฮะในแรงต้นแต่ว่าแรงปลายนี่ยังสู้คันอย่าง Z-Type ไม่ได้นะครับแรงปลายนี่คือโดนแบบกินขาดเลยนะฮะก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าคุ้มราคา เก้าแสน หรือเปล่านะครับโอเคสุดท้ายนี้นะครับฝากไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยพี่โบ๊ท
สวัสดีครับ
<laughs>
โอ้โฮ
เล่นก่อนเลย เห็นมันเล็งมาแต่ไกลเลย
แต่กำลังจะรีวิวรถเลย
มันมีมันมีม้วนตัวมาด้วยนะม้วนตัวมารอ
ตัวเหมือนตัว
ม้วนตัวมารอยิง
มันมันไม่ต้องด่านะพี่เว้ยกิ้งกิ้งกิ้ง
ไหนว่า บี เอ็ม เอ็กซ์ ใครวะนะแวบๆยิงก่อนแล้วคุยด้วยลูกคุยด้วยลูกปืน
เฮ้ยโอ้โหเต็มหน้า
มีคน
เต็มหน้า
คุยเอ้ยใครวะ
ไปบ้านเก่งพี่
เดี๋ยวก่อนไอ้ตุ้ม
เฮ้ยเก่ง
ไอลีโอตีเลย ลาก่อย
อ้าวบ้านไอ้เก่งพัง
อ่ะ